สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่านใดอยากที่จะปรึกษาส่วนตัวได้คำตอบส่วนตัวนะคะ เพื่อยืนยันคำถามที่มีอยู่ในใจของทุกๆคนก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนมาดูว่าสัญญาณของในเวลานี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Justice Ace of Wands จะมีการสื่อสารเกิดขึ้นกับคุณ จะมีการพูดคุยเกิดขึ้น จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มาดูว่า สิ่งใดที่คุณกำลังได้คำตอบ จากความรักความสัมพันธ์ ในอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้รับคำตอบอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในอนาคตอันใกล้นี้คะ Ace of Cups Knight of Swords ต้องบอกว่าบางอย่างที่มันเหมือนเป็นความเฉยเมยกำลังที่จะได้รับการติดต่อสื่อสาร การเผชิญหน้า ความชัดเจน การพูดคุย การเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้น Ten of Pentacles สวยงามมากๆ เหมือนคุณจะได้เห็นความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิด ถ้ามีอะไรที่มันค้างคาจะได้ชัดเจน ได้รับความกระจ่าง ถ้ามีพลังงานของคนโสดกำลังรอคอยความรัก หรือว่าคู่ครองที่แท้จริงจริงๆ เหมือนคุณจะต้องเผชิญหน้ากับหัวใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเปิดทางเปิดใจได้สร้างมิตรภาพ ของความรักความผูกพันอีกครั้ง เพื่อพบเจอคู่ชีวิตของคุณที่แท้จริง เพราะว่า Ten of Pentacles คือคู่ชีวิตที่แท้จริงของคุณกำลังมา เป็นรักแท้ เป็นครอบครัว เป็นความผูกพัน เป็น connection เป็นการเชื่อมโยงระหว่างคนทั้งสองคน มากๆ มากๆจริงๆ คนคนนี้ มีความเป็นผู้นำสูงมาก คู่ชีวิตที่ดี คุณกำลังได้เจอคู่ชีวิตที่ มีความ พิเศษในตัวเอง มีความเป็นคนที่ปกป้อง เป็นผู้ให้ เป็นผู้ support ครอบครัว เป็น Family Man เป็นคนที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่โดดเด่น มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ในตัวเองมาก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ การเฉลิมฉลองด้วยนะคะ ได้ยินว่าคนที่Ten of Swords เกิดขึ้น คนที่คุณกำลังได้เจอไม่เหมือนใครจริงๆ คนคนนี้จะทำให้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณในความรักจะไม่เหมือนใคร มันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ ระยะยาวที่ทำให้คนทั้งคู่ได้พิสูจน์ถึงความแข็งแกร่ง แล้วก็ความอดทนของการรอคอยจริงๆ เหมือนคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ที่แท้จริงกำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนกำลังได้คำตอบในสิ่งที่คุณถามหา เหมือนกับว่าตอนนี้สถานการณ์มันอาจจะดูนิ่งๆ ดูมีการสะดุดในความรักหรือความสัมพันธ์ที่อะไรที่เป็นบางสิ่งที่ค้างคา แต่คุณจะได้รับการติดต่อ ได้รับความชัดเจนมากขึ้นเมื่อวันเวลาผ่านไป เราจะรู้ว่าอะไรบางสิ่งที่เรารอนั้นคือสิ่งที่ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ ถึงความจริงใจ ความบริสุทธิ์ของความรัก ความบริสุทธิ์ของคู่ชีวิต ที่เขามีต่อคุณ และคุณมีต่อกันและกัน Six of Cups ค่ะ และใครบางคนกำลังหวนกลับมาหา คุณ ใครบางคนกำลัง reconnect ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีพลังงานของใครบางคนกำลังออกเดินทาง ค้นหาความสุข ของความรัก ใครบางคนกำลัง ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้กลายเป็นความรู้สึก ความรักที่แท้จริง ความรู้สึกที่แท้จริง ความอบอุ่นที่แท้จริง ความผูกพันที่แท้จริง เพราะว่า เห็นถึงบางสิ่งที่หยุดนิ่ง บางสิ่งที่สะดุดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ หยุด เพื่อดูความสัมพันธ์บางสิ่งที่เป็นความจริงของชีวิต ความจริงของมิตรภาพของคนทั้งสองคน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคน และต้องบอกว่า พลังงานของคลิปนี้คุณกำลังได้เจอกับใครที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านเหมือนได้อยู่บ้าน คุณกำลังได้เจอใครที่เขาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ผูกพันแล้วก็ใครบางคนที่เป็นคนในอดีตกาลของคุณกำลังจะหวนกลับมาจริงๆ ความผูกพันที่รอคอยกำลังทำให้คุณรู้สึกมีความสุข นำความโรแมนติกมาให้ นำรักแท้มาให้กับคุณ สิ่งใด ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ ใครที่คุณกำลังได้เจอ Page of Wands สิ่งที่เห็นเมื่อสักครู่ จะมีความตื่นเต้นบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คือ Ace of Cups ความรักความบริสุทธิ์ ความรักครั้งนี้บริสุทธิ์ The Tower Judgment เกิดขึ้น ความจริงกำลังจะเกิดขึ้นให้คุณได้เห็น เหมือนกับว่า Timing กำลังจะมา ความ บริสุทธิ์ของความรักหรือความลึกซึ้งของความรักกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนคุณกำลังถูกบททดสอบของความสัมพันธ์ ให้ก้าวไปสู่การเผชิญหน้ากับความจริง แล้วก็การเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริง ที่ไม่ปิดบัง ไม่โกหก เป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ ความรักที่ไม่ได้ทำให้คนทั้งสองคนเป็น toxic ในความสัมพันธ์ ความรักที่เป็นทีมเดียวกัน ความรักที่เกิดเรื่องราวของการตื่นรู้พลังงานของกันและกัน ใครบางคนที่เป็น Divine Masculine Divine Feminine กำลังมาหาคุณ The Devil ใครบางคนที่ผ่านเรื่องราวความเสียใจความเจ็บปวดในชีวิตมากๆ ที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ เขากำลังจะคลายความเป็น ความรักที่เป็นความเชื่อที่เป็นความรักที่มีจริงเกิดขึ้นจริงๆ นั่นหมายถึงคุณหรือเขาก็ได้เช่นกันที่แบบ เอ๊ะความรักมีจริงเหรอ ใช่เหรอ ใช่เธอคนนี้เหรอ แล้วเธอคนนี้ยังไง เหมือนจะมีอดีตอะไรที่ผ่านมาทำลายความรู้สึกหรือว่า สมหวังจริงๆไหม เหมือนกับภาพแห่งความจริงของความสัมพันธ์กำลังจะปรากฏเกิดขึ้น คุณจะได้พบเจอกับคนใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความบริสุทธิ์ของความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขา พร้อมจะทุ่มเทให้คุณ พร้อมที่จะรักคุณหมดหัวใจ พร้อมที่จะมีคุณแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นตลอดไป ใครบางคนจะปิดหัวใจไว้ที่คุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ บุคลิกภาพดี สูง หรือไล่เลี่ยกัน หรือเด็กกว่า หรือถ้าอายุมากกว่าจะดูอ่อนกว่าวัยสมวัย แต่งตัวทันสมัยมีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น มีความเป็นศิลปะศิลปิน มีความเป็น คนที่มี ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย มีจินตนาการ มีความสามารถในการปกป้อง ในการวางแผน ในการสร้าง เป็นนักวิจัย นักวิเคราะห์ นักวิชาการ ระดับผู้นำวิศวกร นักออกแบบ นักพัฒนา หรือเป็นคนที่มีศิลปินศิลปะในการใช้ เครื่องเสียงเครื่องดนตรี มีสังคม มีเพื่อนฝูง ชอบความท้าทาย ชอบความจริง ชอบความจริง ชอบความจริงใจ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรัก ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ Knight of Wands เป็นคนที่มีความท้าทาย เป็นคนที่มีความกล้าตัดสินใจ กล้าเผชิญ แม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ไม่กลัว คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าความหย่าร้างหรืออดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมีลูกติดมาด้วยอะไรแบบนี้นะคะ 1 คนหรือ 2 คน Six of Wands คุณกำลังได้เจอใครที่เขาแบบมี power ในตัวเองมาก เขามีพลังในตัวเอง เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมาก ด้วยความอดทน ด้วยอุปสรรคในสิ่งที่เขาเจอ ด้วยความอีโก้ ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง เขาเป็นคนที่ success หรือประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือมีบริวารหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงมาก success ประสบความสำเร็จ มีเพื่อนฝูง มีชอบดื่ม ชอบสังสรรค์ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับผู้คน หรือว่าเป็นผู้นำที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบมีความ ฉลาดเฉลียว มีวิชาการ Six of Wands พลังงานของ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ The Star คนคนนี้มีชื่อเสียงในวงสังคมนะคะ หน้าที่การงานความสำเร็จ เป็นคนที่มีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพ Ace of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง การพบเจอกำลังจะเกิดขึ้น การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นกับบางท่าน การแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้นกับบางท่าน การขยับสถานะความสัมพันธ์กำลังเกิดขึ้นกับบางท่าน บางท่านกำลังที่ได้พบเจอพบรัก หรือว่าออกเดท หรือว่าได้เจอใครที่เข้ามาคุยๆในช่วงนี้ หรือว่าเร็วๆนี้นะคะ อะไรที่ไพ่อยากจะบอกในความรักความสัมพันธ์คะ อะไรสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในความรักครั้งนี้ Two of Pentacles การแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ การลอง การเรียนรู้ หรือว่าการรู้จักกัน การหาสมดุลในความสัมพันธ์นะ ความ balance หาความลงตัวในความสัมพันธ์ ตอนนี้พลังงานบางอย่างกำลังดึงเข้ามาหากัน ดึงดูดเข้ามาหากัน กำลังได้พบเจอเฉลิมฉลองเซอร์ไพรส์กำลังจะเกิดขึ้น The World เหมือนคุณกำลังได้พูดคุยกับใคร ได้ปรับความเข้าใจกับใคร ได้รับความจริง ได้รับความกระจ่างกับใคร หรือกำลังได้พบเห็นความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นของ King of Cups ใครบางคนกำลังจะนำความรู้สึกที่พิเศษของความรักของการเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นกับคุณ ใครบางคนจะเข้ามาท้าทายความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้กับคุณ Nine of Cups ใครบางคนจะมาเปิดเผยความในใจกับคุณ Take Action กับคุณ เริ่ม New Beginning ของความรักความสัมพันธ์ การ Take Action กำลังจะเกิดขึ้นกับใครบางคนที่มีความฉลาดเฉลียว คนคนนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก มีกลยุทธ์กลเม็ดนะคะในตัวเองเป็น คนที่มีบทบาทสำคัญในตัวเองมากๆ มีอิสรภาพในตัวเอง และเป็นคนที่มีความ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย โสด และดูดีมีเสน่ห์ แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว และอดทนมากๆ คนคนนี้ คุณกำลังได้เจอเขาจริงๆนะคะ มันจะมีการเดินทางมาพบเจอกัน มีการได้เฉลิมฉลองกัน อะไรที่ไม่เคลียร์จะเริ่มเคลียร์ เริ่มได้เห็นความจริงความชัดเจน เพราะฉะนั้นเขาจะ action อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ไม่คาดคิดว่าจะได้ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอกับตัวเองนะคะ สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอก มาดูว่าข้อความ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร Seven of Swords เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Two of Cups เขาจะทำให้มันเกิดขึ้น เขาจะมาหาคุณ เขาจะเจอกับคุณ เขาจะเคลียร์ เขาจะมา Two of Cups คุณจะได้เจอเขา คุณจะได้เจอกัน เราจะเจอกันอีกครั้ง นี่คือคำพูดของเขา Two of Cups สวยงามมากๆ เขาจะวิ่งมาหาคุณ เขาจะมากอดคุณ เขาจะมาปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะคุณดึงดูดเขาเข้ามา The Magician แล้วก็ Nine of Pentacles แล้วก็ The Sun แล้วก็ Ace of Pentacles Ace of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง เขาจะมาหาคุณ เขาจะพิชิตหัวใจของคุณ เขาไม่ยอมแพ้ คนคนนี้ไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณเจอเขา ยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้ The Sun เขาจะแต่งงานกับคุณ เขาจะ offer คุณ เขาจะเซอร์ไพรส์คุณ เขาจะเคลียร์อะไรบางสิ่งอย่างที่ค้างคาและชัดเจน ไม่ค้างคา สวยงามมากๆค่ะทุกคน นี่คือสัญญาณของคลิปนี้ แล้วก็วิดีโอนี้จะมีการสื่อสารเกิดขึ้น จะมีการ rebirth ในความสัมพันธ์เกิดขึ้น ความจริงกำลังจะเกิดขึ้น Judgment เกิดขึ้นอีกครั้ง The Star เกิดขึ้นอีกครั้ง ความจริงกำลังจะเกิด สิ่งที่ทำไว้กำลัง เป็นบททดสอบของความสัมพันธ์ให้เกิดการเติบโต เยียวยา ฟื้นฟู ด้วย King of Swords เขาจะทำสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ใช่ จะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจเจรจาเกิดขึ้นเพื่อให้หนทางความรักไปสู่ สิ่งที่คู่ควรที่จะเป็น คุณดึงดูดเขาคนนี้เข้ามา ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณดึงดูดเขาคนนี้เข้ามาด้วยความรักความผูกพันของ Soul Contract หรือพลังงานของ คู่ชีวิตหรือ partner ที่จะไปในความสัมพันธ์ด้วยกัน ทีนี้อยากเห็นคำตอบของไพ่สำหรับนี้นะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคำตอบ ในความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากให้คำตอบอะไรกับความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตื่นเต้นนะคะ เหมือนกับว่ามีเรื่องราวตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Five of Swords ไพ่อยากให้คำตอบอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Ten of Cups Page of Swords ว้าว แปลกมาก ไพ่อยากให้คำตอบอะไร Four of Cups Four of Pentacles Queen of Pentacles ว้าว แล้วก็ The Hierophant ทุกคน ใจเย็นๆนะคะ คิดทบทวนและ คิดทบทวนในอดีตที่ผ่านมาให้ดีๆนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเจอในอดีตที่ผ่านมาคืออะไร หรือคุณและเขามีประเด็นกันเรื่องของอะไร คิดทบทวนในสิ่งนั้น และมองในปัจจุบัน และมองในอนาคตแห่งความเชื่อความหวัง ความรักความสัมพันธ์ว่าคุณต้องการอะไร เพราะว่า ไม่ว่าคุณกำลังเจอความรักหรือคุณกำลังเปลี่ยนทิศทาง หรือว่ากำลังตัดสินใจรอคอยคำตอบอะไรของชีวิต สิ่งที่ ไพ่ต้องการให้คำตอบคือ อดีตที่ผ่านมาหรือความจริงที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้เวลานี้มันเป็นสิ่งที่กำลังวัดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความสัมพันธ์ในอนาคต และ มองหลักการและเหตุผล ของตัวเอง ความอดทนของคุณ คุณค่าในตัวตนของคุณจะนำพาให้คุณได้คู่ควรกับการแต่งงานสร้างครอบครัว กำลังได้พบเจอพบรักกับคุณค่าของชีวิต คู่ของคุณจะทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่กับคุณ เขาจะทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง เคารพคุณรักคุณและให้เกียรติคุณ จงเชื่อในความดี จงเชื่อในสิ่งที่ใช่ของชีวิต เพราะว่า GY หรือ Universe ต้องการ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไปเป็นไปตามประเพณีและคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอคู่ชีวิตที่ดี The Sun คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว คุณจะได้มีความสุขและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต คุณกำลังถูกบททดสอบพิสูจน์ของการ เรียนรู้กับความสัมพันธ์ แล้วก็การคุยการเจรจา หรือการพิสูจน์ของความอดทน การพิสูจน์ของคุณค่าของความรัก ในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคำตอบที่คุณรอคืออะไร คุณกำลังได้ตัดสินใจและกำลังได้เดินหน้าไปสู่ คุณค่าของความรัก การรักตัวเอง แล้วก็การที่จะได้ความรักที่กลับมาหาคุณ เป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ คุณจะถูกปฏิบัติ เทคแคร์ ดูแล นะคะ ว้าว ทุกคนสวยงามมาก ๆ นี่คือ The Moon คุณจะถูก take care ดูแล Knight of Swords เกิดขึ้นอีกครั้ง กับ The Emperor แล้วก็ The Empress Divine Masculine Divine Feminine เขาจะมาหาคุณ เขาจะทำสิ่งถูกต้องสิ่งที่ใช่กับคุณ คุณจะถูก take care จากเขาคนนี้ทุกอย่างที่คุณต้องการ ให้เกียรติคุณ เคารพคุณ ยกย่องคุณ เชิดชูคุณ เคียงข้างเคียงคู่กับคุณ ระหว่างกันและกัน ถึงแม้คุณและเขาจะสู้ไปด้วยกัน เดินทางไปด้วยกัน หรือว่ากำลังเรียนรู้กันอยู่ก็ตาม หรือว่ากำลังเกิดปัญหาอะไรก็ตาม การพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ และการมองความจริงในความสัมพันธ์ ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง หรือ บางอย่างที่เห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็ประนีพูดคุยกันใจอย่างใจเย็นๆ ทุกอย่างมันกำลังทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เติบโตในทิศทางของการเชิดชู แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็น toxic ในความสัมพันธ์นะคะ สวยงามมากๆเลย คุณทั้งคู่จะได้เติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกัน นี่คือความสัมพันธ์ที่งดงามมากๆทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักทุกๆท่านเลยนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อใจไว้ใจใครง่าย ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูไปก่อนอย่างที่บอกว่าคุณค่าของความรักหายากแต่ว่ามีจริง วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ